นี่คือคลิปวิดีโอตัวอย่างการสังเกตนักเรียนในห้องเรียนของคุณครูท่านหนึ่งค่ะ คุณครูได้กล่าวไว้ว่า การศึกษาของเด็กในห้องเรียนนี้ ครูมีส่วนร่วมในการสังเกตหลายครั้ง รวมทั้งในระหว่างที่พวกเขาเล่น เราจดบันทึกการสังเกตในห้องเรียนเพื่อช่วยให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาของเด็กที่พวกเขากำลังเป็นอยู่ เราใช้วิธีการสังเกตจากหลาย ๆ วิธี การบันทึกการสังเกตนี้ยังช่วยสื่อสารกับครอบครัว และสิ่งนี้สามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์กับครูและครอบครัวของเด็กได้ รวมถึงช่วยให้มีโอกาสสอนครอบครัวให้รู้ถึงวิธีการสอนลูกๆของพวกเขาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงใช้การบันทึกการสังเกตเหล่านั้น เพื่อใช้ในการวางแผนแผนการสอนในการสอนในสัปดาห์ต่อๆไป การเปลี่ยนแปลงในการเขียนของเด็กและการเติบโตและพัฒนาในนั้น สามารถเชื่อมโยงกับกิจกรรมบางอย่างที่เราสามารถช่วยให้เราวางแผนได้ดีขึ้นสำหรับปีนี้และในปีต่อๆไปเช่นเดียวกัน คุณครูจึงจำเป็นต้องมีการสังเกตและการจดบันทึกถึงพัฒนาการและปัจจัยอื่นๆของนักเรียนในชั้นเรียน เพื่อประกอบการเรียนการสอนในลำดับต่อๆไปค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ